กันบ้างนะคะ ในไตรมาส 1 ของปีพ.ศ. 2565 นี้นะคะ ทางบริษัทราชกรุ๊ปนะคะ มีรายได้รวมทั้งสิ้น 18,249.67 ล้านบาทค่ะ เรียกได้ว่าเพิ่มขึ้นจากงวดเดียวกันของปีก่อนถึง 9,548.35 ล้านบาท หรือถ้าเราคิดเป็นสัดส่วนแล้ว แล้วก็เพิ่มขึ้นถึง 109.7% เลยทีเดียวนะคะ ทีนี้ค่ะ เราก็ต้องดูกันนิดนึงค่ะว่าสาเหตุหลักๆค่ะ ที่รายได้เพิ่มขึ้นในขณะนี้มาจากอะไรกันบ้างนะคะ โดยหลักๆแล้วเนี่ยเพิ่มขึ้นมาจากรายได้ค่าพลังงานไฟฟ้าของ RD ที่เพิ่มขึ้นค่ะ จากการที่โรงงานไฟฟ้าเนี่ยมีการเดินเครื่องด้วยก๊าซธรรมชาติน้ำมันเตาและน้ำมันดีเซล มากกว่างวดเดียวกันของปีก่อนค่ะ ซึ่งตรงจุดนี้เป็นไปตามแผนการเรียกรับไฟฟ้าของกฟผ.ค่ะ รวมไปถึงมีรายได้ค่าขายไฟของ RAC ที่เพิ่มขึ้น จากการเดินเครื่องเชิง